สวัสดีค่ะสำหรับ Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ว่าในส่วนของเลขามีอะไรบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้ของจูนอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็เนื่องจาก คุณพ่อได้เสียนะคะก็นั่งไล่งานบางส่วน ก็ยังคงค้างอยู่ใน หลายหลายอย่างก็จะตามให้เสร็จเร็วที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีรายการโอนจ่ายก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องค่าน้ำค่าไฟของคุณอินนี่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เรื่อง ซ่อมรถนะคะโอนค่ายางให้พี่กิตไปแล้ว 22,000 บาทนะคะแต่พี่กิตบอกว่าพี่ไก่โทรแจ้งนะคะว่ายางเส้นละ 6,000 บาทซึ่งถ้า4เส้นนี่ก็คือ 2,400 บาทนะคะแล้วก็มีค่าเปลี่ยนค่าตั้งศูนย์ล้ออีก 2,000 บาท ก็รวมแล้ว 26,000 นะคะแต่โอนไปแล้ว 22,000 ตอนนี้ก็คือขาด 4,000 บาทนะคะแล้วค่ากระจกนี้ก็คือตัวนี้ค่ากระจกอาจจะคาดเคลื่อนหน่อยเปลี่ยนร้านอันนี้พี่ปอหาให้แล้ว confirm แล้วเป็นค่ากระจก 7,000 ตอนนี้ก็แสดงว่าต้องโอนเพิ่มให้พี่กิตนี่คือ 11,000 บาทนะคะซึ่งจูนจะทำรายการเบิกให้อีกรอบนึง แล้วก็เรื่องโต๊ะพูนะคะในสัปดาห์นี้เรื่องโต๊ะพูคุณเสกก็โทรมาแล้วว่าโต๊ะพูพร้อมส่งแล้วแต่ว่าจูนจะหาพื้นที่ในการที่จะวางที่บ้านพี่ก๊อฟอะค่ะว่าจะวางในตรงส่วนไหนนะคะ แล้วก็ในเรื่องต่อมาก็คือเรื่องพิมพ์รายงานการประชุมนะคะ เรื่องรายงานการ ประชุมตอนนี้จูนก็นั่งไล่และนั่งพิมพ์อยู่นะคะ ก็ส่งเมลไปแล้วในสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี